สุดยอดเลยครับเตรียมเมื่อไหร่เนี่ย
우리 앞에 라이팅
아니요. 우리 조명 한번 꺼주세요, 다.
ปิดไฟเงาให้หน่อยครับ
전체를 안 꺼주세요.
ปิดไฟเงา มีหัวใจด้วย
와
สวยมากเลยครับ
สวยมากนะครับ
เหมือนดาวเลยครับ
สวยมากนะครับ
ใครเตรียมมาเนี่ย
엘프가요.
เอลใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ ทุกคนผมนาคือ 아, 예쁘다.
สวยมากเลยครับ
아, 이거는 진짜 너무 예쁜데요?
สวยงามมากเลยอะครับ
이거는 태국에서만 볼 수 있어요.
อันนี้ดูได้ที่ประเทศไทยประเทศเดียวครับ
아하.
ทุกคน
여러분이 항상 저를 감동시켜주는 거예요.
ทำไมให้พวกผมซาบซึ้งแบบนี้ทุกครั้งเลยอะครับ
너무너무 감사드립니다.
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
아, 가기 싫으네요.
ไม่อยากกลับบ้านเลยอะครับ
일단 들어가서 생각 좀 볼게요.
งั้นเดี๋ยวกลับไปคิดก่อนนะคะ
저희 시간 좀 주세요,생각할 시간.
เดี๋ยวขอเวลาหน่อยขอคิดหน่อยครับ
아, 진짜 이걸 보고서는 저희가 도저히 갈 수가 없을 것 같아요.
พอเห็นแบบนี้เราไม่อยากกลับอะครับคือกลับไม่ได้แล้วอะครับ
정말 우리 가야 해요.
แต่วันนี้พวกเราต้องไปอะครับ
혹시 저희가 나오면 또 다른 이벤트가 준비되어 있지 않을까 되게 기대가 되긴 하네요.
เนี่ยเขารอคอยมากเลยว่าจะมีอีเวนต์อื่นหรือเปล่าเนี่ย
그럼 일단 들어가서
งั้นเข้าไปก่อนนะครับ
은혁 씨가
แล้วก็อึนฮยอกเนี่ย
그 비행기 기장님이랑 통화 한번 해보죠.
โทรไปหากัปตันหน่อยได้ไหมครับ
네, 들어가서 일단 회의를 좀 하겠습니다.
งั้นเดี๋ยวผมขอประชุมก่อนนะครับ
여러분 고마워 요.
ขอบคุณนะคะ
투쿤, 콩쿤.